ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ สุภาพฟาร์มครับ ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครึ้มพี่น้อง หางบ่ตก ฮ้อนๆ เอาๆ อยู่ น้ำมาบ่ครับ นี่พี่น้อง แม่ท้องครับพี่น้อง แม่ท้องยังอยู่เด้อครับ จะทางไกลโทรมาครับ ส่งให้บ่ได้ ย้านออกลูกกลางทางครับ ยาก เดี๋ยวมันจะยากเจ้าของ เบิ่งสายใกล้ๆ บ้านเด้อครับพี่น้องเด้อ ปู้นโคกหางใหญ่ครับพี่น้อง หัวหาง เลยขอเข้าลงมาหอเล็บใหม่ครับ เบิ่งโคกหางเบิ่งอย่างใหญ่เลยพี่น้องเด้อ กำฝ่ามือ เครื่องห้างเผิง เครื่องดำเปื่อๆ เลย ย้อนเหรอครับพี่น้อง ท้อง 9 เดือน นี่ครับ เอาไปรุ่นกินน้องครับพี่น้องเด้อ จะได้ตัวผู้ตัวเมียครับ เปิดราคาไว้ 19,900 เด้อครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ครับ นี่เลยครับ เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังครับ บรามันของแท้ครับ นี่ละบรามัน งัวอ่าง งัวดูกหมูครับ งัวจ่อยบ่เป็นครับพี่น้องเด้อ เลี้ยงง่ายกินง่าย เบิ่งการกินหญ้าพี่น้อง ปากใหญ่ๆ พวดพวดพวดเลยครับ เอ้ย เอาไปไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ 19,900 เอาใกล้ๆ บ้านเด้อครับพี่น้องเด้อ ความสูง 138 บวกลบครับ นี่ ตัวกติตัวที่สอง ตัวที่สามนี่แหละต่อไปครับ มาท่านแก่ดอกครับ เลี้ยงไว้เป็น 10 พุ่น อยู่กับผู้เฮาเลี้ยงดอกครับ เลี้ยงถิ่มเลี้ยงขว้าง ว่าฝากแต่ลูกหนึ่ง ฝากแต่งัวแม่สาวครับ บ่มีราคาคือเก่าครับ นี่คือบรามันครับ นี่แหละ มักหนาหนา หนังหนาซาใหญ่นี่ เอาไปไว้พี่น้องเด้อ ให้ลูกดีเด้อครับ ลูกโตก่อนมันสิเป็นลูกผู้ เป็นพ่อพันธุ์ได้ล่ะครับ ผมว่ามันสิเว้นอยู่นะ ตัวต่อไปนี่ก็ได้ อาจจะเป็นลูกแม่ก็ได้ ทับบรามันแดงนำบ้านเฮาครับ เทื่อละพัน 1,500 พี่น้อง นี่ครับ เบิ่งการกินหญ้า ปากใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ ครับ นี่ หูดำ ขอบตาดำครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายครับ โอ้ จับได้บายได้ครับ 19,900 อ้าว มันด่วนเด้อครับ รอเบิ่งสายใกล้บ้านกัน นี่สิออกลูกก่อนครับ โอ้โห ครับ น้ำลงคักแล้ว โพกลันแล้วครับ เอา แต่สิบ่ยาวได้อพี่น้อง 3 นาทีซะ ถ่ายหลายคลิปแล้วจะไปจะไปมันจะของ โอ้หิวน้ำ แหน่งสั่นละ มามาออกมา มามามาเออ มา มา ให้เขาซื้องัวหน่อยงัวเล่ามางัว บางๆงัวบาเส้นอยู่ตัวนี้ครับ ซื้อมาอย่างมื้อนั้นจ้อยบอกจ้อยแว่ แต่เลี้ยงบ่ดีก็จ้อยตายคาคอกแหละครับมื้อนั้น มื้อนี้กินบ่กินมันก็บ่จ้อยเลยครับ มันก็ซ้ำเนี่ยงัวบรามัน ครับ ครับมักสูงกว่านี้ไปซื้อบราซิลนะครับผม เพียงปลายไม้บ่ครับ แต่บ่มีศีลมีหนังซุมื้อเขาเอาเนี่ยครับขายเนี่ย ครับ เขาบ่เอาความสูงหรอกซุมื้อมันมีเนี่ยหลายบ่ซุมื้อ ครับแค่นั้นล่ะ อ้าวครับผม มันสิบ่ยาวจัก 3-4 นาทีครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับสวัสดีครับ